อานิสงส์กฐินตอนที่สอง ประวัตินายติณบาล บุญทอดกฐินนั้นเป็นบุญใหญ่ เพราะเป็นกาลทานที่จำกัดด้วยกาลเวลา ทั้งเป็นสังฆทานอันบริสุทธิ์ ที่ถวายแก่หมู่สงฆ์ ยิ่งถ้าได้ทุ่มเททำอย่างสุดๆชนิดที่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ด้วยใจที่เลื่อมใสศรัทธาอย่างยิ่ง บุญที่เกิดขึ้น ย่อมมีอานุภาพมากไม่มีประมาณ บุญนั้น ย่อมส่งผลโดยเร็วพลัน ให้ผู้ทำมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นในปัจจุบัน และบุญนั้น ยังส่งผลต่อไปในอนาคต ให้ได้เสวยทิพยสมบัติในสวรรค์ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเลิกยากเลิกจนไปทุกชาติ ตราบวันเข้าสู่พระนิพพาน ดังเรื่องของนายติณบาลที่จะเล่าต่อไปนี้ ในสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า มีชายผู้หนึ่ง ยากจนมาก จนถึงขนาดที่ไม่มีชื่อ เขาได้มาอาศัยอยู่กับเศรษฐีท่านหนึ่ง มีหน้าที่เกี่ยวหญ้า เศรษฐีจึงตั้งชื่อให้เขาว่า นายติณบาล ผู้ดูแลรักษาหญ้า วันหนึ่ง เศรษฐีต้องการทำบุญทอดกฐิน จึงแจ้งข่าวให้เหล่าบริวารทราบ เพื่อให้ได้มาร่วมบุญด้วยกันกับท่าน ข่าวบุญกฐินนั้น ได้มาถึงนายติณบาล เขาเกิดจิตศรัทธาอยากร่วมบุญกฐินกับท่านเศรษฐีด้วย แต่ก็มิได้มีทรัพย์อะไรติดตัวเขาเลย นายติณบาลจึงรีบกลับมาบ้านเพื่อดูว่า มีทรัพย์สิ่งของอะไร ที่พอจะทำทานได้บ้าง แต่ก็พบกับความว่างเปล่า เขาจึงตัดสินใจเอาเสื้อผ้าของตน ซึ่งมีอยู่ชุดเดียวนั้นไปขาย เพื่อจะได้ร่วมบุญกฐิน และนำใบไม้มาเย็บเป็นผ้านุ่งกันอุจาด เมื่อเดินไปถึงตลาด ประชาชนเห็นการแต่งกายของนายติณบาลเช่นนั้น ต่างหัวเราะเยาะอย่างขบขัน ส่วนนายติณบาลกลับพูดว่า พวกท่านนะอย่าหัวเราะเราเลย เราจะนุ่งใบไม้เป็นชาติสุดท้าย ชาติหน้าเราจะนุ่งผ้าทิพย์ นายติณบาล ได้นำเสื้อผ้าของตนไปขายแก่พ่อค้าคนหนึ่ง พ่อค้าคนนั้น ก็ขบขัน แต่ก็รับซื้อไว้ ทั้งๆ ทที่ยังไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไร โดยให้ราคาห้ามาสก เมื่อขายเสื้อผ้าของตนแล้ว จึงนำเงินที่ได้มาห้ามาสกนั้น มาปรึกษากับท่านเศรษฐี ว่าจะนำเงินนี้นะ มาทำอะไรดี ท่านเศรษฐีจึงแนะนำให้ไปซื้อด้ายและเข็ม นายติณบาล จึงนำเงินนั้นไปที่ตลาดเพื่อซื้อด้ายและเข็ม ท่ามกลางเสียงหัวเราะอีกครั้ง นายติณบาลเมื่อซื้อเข็มกับด้ายมาแล้ว จึงนำมาร่วมบุญกฐินกับเศรษฐี ท่านเศรษฐีเห็นดังนั้นก็เกิดความปีติ และได้อนุโมทนากับนายติณบาล และนำเข็มกับด้ายนั้น มาเป็นบริวารกฐิน การกระทำของนายติณบาล ทำให้ท้าวสักกเทวราช บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เกิดร้อนรุ่ม จึงส่องทิพยเนตรตรวจดู ได้เห็นการกระทำที่ทำได้โดยยากนั้น จึงเกิดความศรัทธาเลื่อมใส จึงได้ลงมาปรากฏกายที่บ้านของนายติณบาล เขาเมื่อได้พบท้าวสักกเทวราช ซึ่งประทับยืนสว่างไสวอยู่กลางอากาศ ก็ตกใจเป็นอย่างมาก ท้าวสักกเทวราช จึงแนะนำพระองค์เองว่า เราน่ะเป็นท้าวสักกะ เรามีจิตเลื่อมใสในการกระทำของท่าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้ยากยิ่ง เธอปรารถนาสิ่งใด ก็จงขอเรามาเถิด เราจะให้พรเธอสี่ประการ นายติณบาลได้ฟังดังนั้น จึงขอพรสี่ประการว่า หนึ่ง ขออย่าให้กระผมได้ข่มเหงสตรี ทั้งด้วยกาย วาจาและใจ สอง ขออย่าได้มีความตระหนี่ในการทำทาน สาม ขออย่าได้มีคนพาลเป็นมิตร สี่ ขอให้ได้ภรรยาที่ดีมีศีลมีธรรม ท้าวสักกเทวราชจึงถามว่า เธอก็เป็นคนยากจน ทำไมจึงไม่ขอให้มีทรัพย์มากๆล่ะ นายติณบาลกล่าวตอบว่า การได้เป็นคนดี และมีคนรอบข้างเป็นคนดีนะ นับว่าเป็นทรัพย์อันประเสริฐแล้ว ท้าวสักกะเทวราช เมื่อทราบเหตุผลดังนี้ จึงอนุโมทนา และให้พรทั้งสี่ประการจงสำเร็จ ข่าวการทำทานของนายติณบาล ร่ำลือไปไกล จนพระราชาทราบ จึงเรียกตัวนายติณบาลมาตรัสถาม เมื่อทรงทราบเรื่องราวทั้งหมด จึงขอแบ่งส่วนบุญ นายติณบาลก็แบ่งส่วนบุญให้ พระราชาจึงพระราชทานทรัพย์ให้แก่เขา ตั้งแต่นั้นมา นายติณบาลจึงกลายเป็นเศรษฐี ด้วยผลบุญในปัจจุบันนั่นเอง เมื่อใกล้จะละโลก เขาได้ระลึกถึงการกระทำอันยิ่งใหญ่ที่ทำได้โดยยาก โดยเฉพาะบุญที่ได้ร่วมทอดกฐินถวาย แด่พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า คตินิมิตก็ใสสว่าง ด้วยอำนาจบุญที่ได้กระทำมาดีแล้ว เมื่อละโลกแล้ว บริวารก็มารอรับกันอย่างมากมาย เข้าแถวรอรับ เพื่ออัญเชิญเทพบุตรใหม่ ขึ้นเทวรถ เพื่อกลับวิมานบนชั้นดาวดึงส์ เมื่อขึ้นเทวรถแล้ว ก็ลอยขึ้นเบื้องบนไปสู่ภพดาวดึงส์ เสวยทิพยสมบัติอันตรการตา มาถึงภพชาติสุดท้าย เขาได้มาบังเกิดในสมัยของพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เกิดเป็นชาย และได้ออกบวชในพระพุทธศาสนา ได้บรรลุอรหัตผลในที่สุด ด้วยอำนาจแห่งบุญที่ทำมาดีแล้ว เราจะเห็นว่า บุญที่เกิดจากการทอดกฐินนั้น หากทำอย่างทุ่มเทด้วยจิตที่เลื่อมใสเต็มที่แล้ว แม้ทรัพย์จะน้อย แต่ผลบุญนั้นมิได้น้อยเลย จึงขอเรียนเชิญท่านผู้มีบุญทั้งหลาย มาสั่งสมบุญร่วมกัน ด้วยการทอดกฐินสามัคคีที่วัดพระธรรมกาย ในวันอาทิตย์ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยพร้อมเพรียงกัน